สวัสดีครับ ผมทำงานมาแล้วหลายที่หลายจังหวัด ผมเคยมีครอบครัวและแต่งงานมาแล้วหนึ่งครั้ง ภรรยาผมอยากมีลูกมาก และผมก็ขยันทำการบ้านไม่เคยขาด บวกกับไปหาคุณหมอเพื่อปรึกษามาว่าทำไมผมถึงไม่มีลูกสักที และผลตรวจก็ออกมาว่าผมเป็นหมันครับ ตั้งแต่วันนั้นภรรยาผมก็เอาใจออกห่าง และที่สุดก็เลิกรากันไป ทั้งที่ผมให้ความสุขเธอทุกอย่าง แต่มันคงไม่พอสำหรับเธอ เพราะแค่ที่ผมไม่สามารถมีลูกให้เธอได้ มันก็เป็นปมให้เธอตีจากผมไป ผมเรียนจบแค่ม หก ครับ จึงไปสมัครงานเป็นคนขับรถตามบริษัทต่างๆ และเปลี่ยนที่ทำงานไปเรื่อยๆ ยิ่งอายุมากประสบการณ์ก็มากตาม และตอนนี้ผมก็อายุ สี่สิบ ปีครับ มีคนรู้จักแนะนำผม บอกว่าบ้านเศรษฐีท่านหนึ่งต้องการคนขับรถ ห้องพักฟรี มีสวัสดิการให้ ผมจึงไปสมัคร และก็ได้งานทำที่นั่น งานแรกที่ต้องเข้าต้องขับ ก็เจอเข้ากับคุณหนูของบ้าน เธอสวย หุ่นดี เธออยู่ในชุดนักศึกษามหาลัยแห่งหนึ่ง อ้าว นาย เปิดประตูรถให้ฉันสิ ยืนบื้ออยู่ได้ ผมตื่นจากภวังค์ทันที และรีบไปเปิดประตูรถให้เธอ เธอบอกให้ผมขับรถไปที่มหาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง ขณะนั่งไปบนรถ สายตาของผมก็ส่องกระจกหลังไปด้วย และคุณหนูกำลังแต่งหน้า เสื้อนักศึกษาคับดิ้ว จนกระดุมแทบปริ ไล่ลงมาตรงเอวคอด ผมแอบปรับกระจกลงเล็กน้อย และด้านล่าง แม่เจ้าประคุณ ท่านั่งช่างอล่างช้าง จนเห็นแพนตี้สีชมพู เธอไม่สนใจอะไรเลย นี่ ขับรถให้มันนิ่มๆหน่อย ฉันแต่งหน้าอยู่ไม่เห็นหรือไง ปากพูด สายตาก็จับจ้องอยู่ที่แป้งตลับและดินสอเขียนคิ้ว ผมขับรถเข้าไปจอดในมหาลัย และคุณหนูก็ไม่ลืมบอกว่า ให้ผมมารับตอนบ่ายสาม หน้าที่ของผมคือขับรถ แล้วแต่คนในบ้านจะสั่ง ซึ่งก็ไม่ได้บ่อยอะไรมาก เพราะส่วนมากจะขับไปกันเอง ประมุขของบ้านก็เดินทางไปต่างประเทศบ่อย พร้อมภรรยา ลูกสาวคนโตก็แต่งงาน ออกเรือนไปแล้ว ที่บ้านจึงมีแค่ผมและแม่บ้านอีกสองคน ผมทำงานเข้าเดือนที่เจ็ด ในบ้านหลังนี้ และคนที่ด่าผมเป็นประจำ ก็จะเป็นเป็นใครไปไม่ได้ ก็มีแต่แค่คุณหนูเพียงคนเดียว ผมแอบเก็บความรู้สึกบางอย่างไว้จนล้น และคนที่ผมปลดปล่อยความรู้สึกด้วยทุกครั้งก็คือ แม่บ้านที่เป็นโสด วัยรุ่น ราวคราวเดียวกัน ขณะที่ผมกำลังเล่นบทรักกันอยู่นั้น เสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้น ที่หน้าห้องของผม ผมตกใจ ก่อนที่ผมจะผละออกมาจากร่างของแม่บ้าน นุ่งผ้าขนหนูเพียงผืนเดียว และเดินไปเปิดประตู และเสียงคุณหนูก็แวดเข้ามา ทำอะไรอยู่ฮะ ฉันเคาะตั้งนานแล้ว จน ซื่อบื้อ และยังทำตัวเชื่องช้าอีก ฝักบัวห้องน้ำของฉันเป็นอะไรไม่รู้ ขึ้นไปดูให้ทีสิ รอสักครู่ได้ไหมครับคุณหนู ไม่ได้ ต้องไปเดี๋ยวนี้ แต่ผมแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะครับ รีบรีบไปเถอะนา ฉันอยากอาบน้ำ อย่าช้านะ รีบตามมาเลย ผมหันไปมองแม่บ้าน แวบหนึ่ง ก่อนที่จะก้าวออกไป ทั้งที่ยังไม่ได้แต่งตัวเรียบร้อย มีเพียงผ้าเช็ดตัวที่พันท่อนร่างเอาไว้แค่นั้น ผมเดินขึ้นไปบนชั้นสองของตัวบ้าน นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ขึ้นมาเหยียบบนนี้ ห้องคุณหนูอยู่ทางปีกขวาของบ้าน เธอเปิดประตูไว้รอผมอยู่แล้ว ผมจึงเดินไปตรงไปที่ประตูห้อง และเอ่ยเรียก คุณหนูครับ แค่ครั้งเดียว คุณหนูก็เรียกผมเข้าไป น้องชายของผมยังคงชี้โดเด จนต้องเอามือกุม และเดินเบี่ยงเข้าไปในห้องน้ำ ผมเห็นคุณหนูยืนอยู่ที่ระเบียงสวมชุดคลุมอาบน้ำเอาไว้เพียงเท่านั้น ห้องน้ำห้องนอนกว้างมาก ทุกอย่างเป็นสัดส่วน ผมเดินเข้ามาหยุดในห้องน้ำ ยังไม่ทันที่จะลงมือเปิดก๊อก เสียงคุณหนูก็ก็ด่าผมเข้ามาทันที ทำอะไรเชื่องช้า ถึงว่าได้เป็นแค่คนขับรถ ชาตินี้คงไม่มีทางรวยกับเขาไปได้หรอก ไอ้ขี้ครอก ผมนี่อึ้งไปเลยครับ และโกรธมากในเวลาเดียวกัน ทำไมจู่ๆคุณหนูถึงมาด่าผมแบบนี้ ผมเดินย่างสามขุมตรงเข้าไปหาคุณหนู พร้อมกับกระชากแขนของยายคุณหนูทันที และดึงเข้ามาในห้องน้ำ แกจะทำอะไรฉันฮะ ยายคุณหนูพูดต่อได้เพียงเท่านั้น ปากของผมก็ประกบลงไปบนปากของคุณหนูทันที เธอดิ้นรนขัดขืนในคราแรก ก่อนที่จะแปรเปลี่ยนมาเป็น ยก มือบางขึ้นมาโอบคอผมแทน ผมอดแปลกใจไม่ได้นิดหนึ่ง แต่ผมก็ไม่ปล่อยเวลาตอนนี้ให้ผ่านไป ผมบดจุมพิตคุณหนูอย่างร้อนแรงและช่ำชอง ปากของเธอช่างหวานล้ำ ไม่เหมือนเวลาที่ด่าทอผมเลยสักนิด มือของผมตะกุยตะกายชุดคลุมของคุณหนูออก และผมก็ตวัดอุ้มร่างยายคุณหนูขึ้นมา และพาเธอไปวางลงบนเตียงนุ่ม ประตูห้องถูกปิดตอนไหน ผมก็ไม่รู้ แต่แอร์ในห้องช่างเย็นฉ่ำ นี่เป็นแผนของยายคุณหนูหรือนี่ เธอหลอกล่อให้ผมขึ้นมา หลอกให้ผมโมโห เพื่อที่จะ งั้นผมจะจัดให้ยายคุณหนูหายอยากเลยทีเดียว ผมผละจากปากบาง ซึ่งตอนนี้บวมแดง และไล่ลงมาตามลำคอระหง ปากผมก็บดขยี้ความเต่งตึงอย่างเมามัน เสียงยายคุณหนูครางแทบไม่เป็นศัพท์ ผมจัดหนัก ยายคุณหนูก็จัดเต็ม จนในที่สุด เราสองคนก็พากันไปถึงสวรรค์ เธอนอนหอบหายใจอยู่บนเตียง ในขณะที่ผมเดินเข้าไปในห้องน้ำเพื่ออาบน้ำ ไม่นานยายคุณหนูก็ตามผมเข้ามาในห้องน้ำ ผมอาบน้ำอยู่ใต้ฝักบัว เธอเดินเข้ามากอดผม นี่ยายคุณหนูไปอดอยากปากแห้งมาจากไหน เธอจะไม่ปล่อยให้ผมได้พักเลยใช่ไหม และแทนที่ผมจะได้ซ่อมฝักบัวให้คุณหนู แต่เป็นคุณหนูมาซ่อมฝักบัวให้ผมทั้งคืนแทน ก่อนที่เราสองคนจะตะกรองกอดกัน คุณหนูและผมหลับฝันดีในอ้อมกอดของกันและกันในช่วงรุ่งสางของวัน